กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของข่าวเที่ยงรอบกรุงค่ะ ช่วงนี้เราจะมาติดตามการดำเนินงานของทางกรุงเทพมหานครค่ะ
ข่าวแรกนะครับไปเริ่มต้นกันที่ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับได้มีการกำชับหน่วยงานให้ดูแลความปลอดภัยกับประชาชนในช่วงของเทศกาลปีใหม่ครับ หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเป็นประธานการประชุมร่วมกับคณะผู้บริหารซึ่งได้มีการกำชับให้หน่วยงานของกรุงเทพมหานครดูแลความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนในช่วงเทศกาลปีใหม่ โดยหน่วยงานของกรุงเทพมหานครนั้นจะต้องทำงานแบบบูรณาการร่วมกับหน่วยงานภาคส่วนอื่นๆและถือให้เป็นภารกิจสำคัญนะครับโดยมีการมอบหมายให้สำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือสปภ.สำนักเทศกิจและทุกสำนักงานเขตเข้าตรวจสอบพื้นที่เสี่ยงเช่นสถานบันเทิงหรือว่าจุดเสี่ยงอื่นๆให้มีความปลอดภัย นอกจากนี้สปภ.และสำนักงานเขตทุกเขตนะครับได้มีการร่วมกันกับกองประชาสัมพันธ์ช่วยรณรงค์และประชาสัมพันธ์ขอความร่วมมือจากประชาชนช่วยกันสอดส่องดูแลเฝ้าระวังอัคคีภัยหรือหากพบเห็นความไม่ปลอดภัยจากสถานบันเทิงนะครับก็ให้แจ้งผู้กรุงเทพมหานครผ่านหมายเลขสายด่วน 199 นะครับ ทั้งนี้สำนักเทศกิจจะต้องจัดเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกในด้านการจราจรให้แก่ประชาชนและสำนักการจราจรและขนส่งสำนักการโยธาและสำนักงานเขตนะครับควรตรวจสอบและซ่อมแซมถนนในจุดที่พบปัญหาพร้อมดูแลเครื่องหมายและสัญญาณไฟจราจรตลอดจนกล้องโทรทัศน์วงจรปิดให้มีความพร้อมใช้งานนอกจากนี้สำนักการแพทย์และสำนักอนามัยจะต้องเตรียมความพร้อมในด้านของบุคลากรและอุปกรณ์ทางการแพทย์ในกรณีมีอุบัติเหตุหรือว่าอุบัติภัยเกิดขึ้น สำหรับเทศกาลปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงนี้นะครับกรุงเทพมหานครยังได้มีการจัดเตรียมสวดมนต์ข้ามปีกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีภายใต้แนวคิดสุขกายสุขใจสวดมนต์ข้ามปีทำดีร่วมกันนะครับระหว่างวันที่ 31 ธันวาคมจนถึงวันที่ 1 มกราคมปี 558 บริเวณท้องสนามหลวงซึ่งกรุงเทพมหานครนั้นได้เตรียมจัดพิมพ์หนังสือบทสวดมนต์เพื่อแจกจ่ายให้แก่ประชาชนโดยจะมีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการในวันที่ 22 ธันวาคมที่จะถึงนี้ และผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับได้มอบหมายให้ปลัดกรุงเทพมหานครเตรียมจัดทำบุญใหญ่เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่ข้าราชการกรุงเทพมหานครที่เสียชีวิตเนื่องจากอุบัติเหตุพร้อมทั้งสร้างขวัญกำลังใจให้แก่ข้าราชการและลูกจ้างที่ประสบอุบัติเหตุจากการเดินทางไปสัมมนาศึกษาดูงานดังที่ปรากฏเป็นข่าวในช่วงที่ผ่านมาด้วยครับ
ค่ะก็เป็นมาตรการนะคะรวมถึงกิจกรรมดีๆในช่วงเทศกาลปีใหม่ค่ะมาต่อกันที่กรุงเทพมหานครร่วมกับสโมสรโรตารี่จัดกิจกรรมเดินวิ่งมาราธอนเพื่อขจัดโปลิโอครั้งที่ 4 ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ นางผุสดีตามไทยรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเป็นประธานเปิดงานโรตารี่เดินวิ่งมินิมาราธอนเพื่อขจัดโปลิโอครั้งที่ 4 ที่สโมสรโรตารี่ร่วมกับกรุงเทพมหานครจัดขึ้นเพื่อเทิดพระเกียรติเนื่องในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราชซึ่งเป็นองค์อุปถัมภ์สโมสรโรตารี่ในประเทศไทยทรงเจริญพระชนมพรรษาครบ 87 พรรษาทางโรตารี่สากลจึงได้กำหนดให้มีการจัดงานโรตารี่เดินวิ่งมินิมาราธอนเพื่อขจัดโปลิโอชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโดยเริ่มตั้งแต่บริเวณสวนหลวงพระราม 8 ไปตามเส้นทางถนนบรมราชชนนี โดยจะแบ่งผู้เข้าแข่งขันออกเป็น 2 ประเภท ได้แก่ประเภทวิ่งมินิมาราธอนระยะทาง 10.5 กิโลเมตร และประเภทเดินเพื่อสุขภาพระยะทาง 3 กิโลเมตร ซึ่งผู้เข้าร่วมกิจกรรมจะเสียค่าสมัคร 300 บาท และจะนำรายได้ส่วนหนึ่งขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และอีกส่วนหนึ่งจะสมทบเข้ากองทุนโปลิโอพลัสของมูลนิธิโรตารี่ โดยรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครกล่าวว่า กรุงเทพมหานครมีนโยบายในการส่งเสริมให้ประชาชน ดูแลรักษาสุขภาพร่างกาย โดยจัดกิจกรรมด้านสุขภาพ และส่งเสริมการออกกำลังกายที่เหมาะสมให้กับประชาชนทุกเพศทุกวัย เพื่อให้ประชาชนชาวกรุงเทพมหานครมีสุขภาพที่แข็งแรงค่ะ
ไปต่อเนื่องกันที่กรุงเทพมหานครนะครับได้จัดหน่วยบริการสาธารณสุขเคลื่อนที่นะครับในพื้นที่เขตตลิ่งชันเพื่อให้ประชาชนนั้นสามารถเข้าถึงบริการด้านสาธารณสุขได้อย่างทั่วถึง นางผุสดีตามไทยรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเป็นประธานเปิดหน่วยบริการสาธารณสุขเคลื่อนที่ที่วัดตลิ่งชันซึ่งกรุงเทพมหานครโดยสำนักอนามัยร่วมกับภาคีเครือข่ายจัดหน่วยบริการสาธารณสุขขึ้นเพื่อดูแลและส่งเสริมสุขภาพให้แก่ประชาชนตามนโยบายของหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับที่ต้องการให้กรุงเทพเป็นมหานครแห่งความสุขประชาชนสามารถเข้าถึงบริการด้านสาธารณสุขได้อย่างทั่วถึง สำหรับกิจกรรมนั้นนะครับประกอบด้วยการมอบถุงยังชีพและข้าวสารให้แก่ครอบครัวที่ขาดโอกาสในพื้นที่ตลิ่งชันจำนวน 250 ครอบครัวนะครับ และทุนสงเคราะห์ครอบครัวผู้ทุกข์ยากจำนวน 5 ทุนการให้บริการด้านสาธารณสุขและอนามัยจากสำนักการอนามัยนะครับ <coughs> ขออภัยครับ กรุงเทพมหานครอาทิหน่วยบริการตรวจสอบคุณภาพอาหารเคลื่อนที่บริการตรวจคัดกรองสุขภาพตรวจรักษาโรคและให้คำแนะนำด้านสุขภาพอนามัยแก่พระสงฆ์สามเณรและประชาชนทั่วไปบริการรถสร้างสรรค์กิจกรรมสร้างสุขจากสำนักงานป้องกันและบำบัดยาเสพติดสำนักอนามัย นอกจากนี้ยังมีการให้บริการด้านสุขภาพและอนามัยจากหน่วยงานภาคีเครือข่ายอื่นๆนะครับได้แก่การจัดกิจกรรมหน่วยสงเคราะห์เคลื่อนที่ให้บริการปรึกษาปัญหาครอบครัวยาเสพติดกฎหมายและปัญหาความพิการจากสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์และมูลนิธิช่วยการสาธารณสุขในพระอุปถัมภ์หรือมสช.นำแว่นสายตามอบให้แก่ผู้สูงอายุ ทั้งนี้ประชาชนในพื้นที่เขตตลิ่งชันและพื้นที่ใกล้เคียงได้ให้ความสนใจเข้ารับบริการที่ได้จัดเตรียมไว้ให้กันเป็นจำนวนมากครับ
ค่ะช่วงนี้นะคะเรามีสกู๊ปพิเศษค่ะเป็นการรายงานพิเศษนะคะเรื่องการจัดกิจกรรมดนตรีในสวน ซึ่งทางทีมข่าวของ MetroTV ได้ลงพื้นที่ไปศึกษาดูค่ะช่วงนี้เราไปรับชมกันค่ะ
สำนักงานเขตตลิ่งชัน ได้เล็งเห็นความสำคัญในเรื่องคุณภาพชีวิตของประชาชน และมีเจตนารมณ์ที่จะทำให้ประชาชนได้รับความสุข ความเพลิดเพลิน และมีสุขภาพจิตที่ดี จึงได้จัดทำโครงการดนตรีในสวนขึ้น ในทุกเย็นวันศุกร์ของเดือนธันวาคม 2557 เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่เขตตลิ่งชัน และพื้นที่ใกล้เคียง ได้รับอรรถรสทางดนตรี ช่วยผ่อนคลายความตึงเครียดทางอารมณ์ เสริมสร้างให้ประชาชนได้ใช้ดนตรีเป็นสื่อในการแก้ไขปัญหาสังคม ทำให้เกิดความบันเทิง อีกทั้งยังสามารถขัดเกลาให้ประชาชนมีจิตใจที่ดีงาม
โครงการดนตรีในสวนเนี่ยนะคะ ทางสำนักงานเขตตลิ่งชันเนี่ยมีความตั้งใจนะคะ ที่จะจัดเพื่อพี่น้องประชาชนชาวตลิ่งชัน รวมถึงชาวกรุงเทพมหานครนะคะ และจากที่เราได้จัดมาเนี่ยเราก็ได้รับความสนใจนะคะ จากประชาชนจากหลาย ๆ เขตที่เดินทางมาเนี่ยนะคะ ก็ จาก แถวเขตวัฒนาแถวสุขุมวิทเอกมัยนะคะ แจ้งวัฒนะ จากหนองแขม แล้วก็จากนนทบุรีก็เดินทางมา สมทบกับประชาชนชาวตลิ่งชันนะคะ ซึ่งในแต่ละครั้งที่เราจัดมาทั้งหมด 4 ครั้ง และในวันนี้คือวันที่ 19 ธันวาคมจะเป็นครั้งสุดท้าย ประชาชนเนี่ยมีความสุขนะคะ เราต้องการให้เห็นประชาชนได้รับความสุขนะคะ มีการผ่อนคลายนะคะ จากความเครียดในการทำงานหรือในการดำรงชีวิตนะคะ เป็นความสุขที่เราสัมผัสได้ทั้งเจ้าหน้าที่นะคะ ที่ตั้งใจมอบความสุขให้กับประชาชน แล้วก็กับประชาชนด้วยกันเองค่ะ แล้วท่านก็เรียกร้องอยากจะให้เรามีการจัดกิจกรรมอย่างนี้ต่อไป ซึ่งทางสำนักงานเขตตลิ่งชันเองก็ จะพยายามนะคะ หาทุนที่จะมาจัดกิจกรรมดีๆ อย่างนี้ เพื่อคืนความสุขให้กับประชาชนชาวตลิ่งชัน แล้วก็ชาวกรุงเทพมหานครนะคะ
กิจกรรมดนตรีในสวน เป็นแนวเพลงร่วมสมัยประเภทเพลงไทยลูกทุ่ง และลูกกรุงร่วมสมัย บรรเลงโดยวงดนตรีสุนทราภรณ์ มีผู้เข้าร่วมชมคับคั่ง ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นผู้ที่อยู่ในวัยกลางคนขึ้นไป ซึ่งบรรยากาศกิจกรรมทุกครั้งเต็มไปด้วยรอยยิ้มและเสียงหัวเราะของผู้ที่เข้าร่วมชมร่วมฟัง ซึ่งแตกต่างจากการจัดแสดงดนตรีอื่นที่จัดขึ้นทั่วไป ไร้ซึ่งความขัดแย้งของกลุ่มผู้ฟังทุกกลุ่ม ถึงแม้ว่าผู้ฟังบางกลุ่มจะมาจากเขตท้องที่อื่นที่ห่างไกล แต่ทุกคนก็พร้อมที่จะเดินทางมา เพื่อเข้าร่วมฟังเพลงในแนวที่สร้างแต่ความสุข ความเพลิดเพลินใจให้กับพวกเขาอย่างมีระเบียบ ทุกคนกล่าวเป็นเสียงเดียวกันว่า มีความพึงพอใจเป็นอย่างมากกับกิจกรรมดีๆแบบนี้ และอยากให้จัดไปอย่างต่อเนื่องทุกพื้นที่ในเขตกรุงเทพมหานคร
ดีมากเลยเพราะว่าหนึ่งได้มีความสุขทางด้านจิตใจ ทางสายตาทางอารมณ์ แล้วก็ได้เจอเพื่อนใหม่ๆด้วย ในรสนิยมเดียวกันน่ะ
เรียกพามาประมาณ20คนได้เขาจะมาทุกคนเลย พอไปบอกเขาดีใจใหญ่เลยเขาตามมาทุกคนเลยเนี่ยที่นั่งๆเนี่ยป้าพามาทั้งนั้นเลยอ่ะ
มีความสุขนะไม่นึกถึงอดีตด้วยอ่ะ ก็เรื่องเก่า อดีตเก่าๆที่เราเคยคุ้นเคยกับวงนี้มาว่าเขามีความเป็นมาอย่างไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฟังแล้วรู้สึกว่ามันปลื้มใจที่ว่ายังมีเพลงที่ว่าที่เราชอบอ่ะ ได้ฟังอีกไงได้ดูอีก เพราะว่านึกว่ามันจะสูญไปแล้วหาดูยากเพราะเราเป็นคนเงินน้อยใช่ไหมเราไม่สามารถที่จะซื้อบัตรไปดูได้ 3,000 บาทแต่ถ้ามีฟรีนี่ไปทุกที่เลย
ถ้าเป็นไปได้นะจัดทุกอาทิตย์สลับเขตกันนะ เรื่อยๆจะดีมากๆเลย
สบายใจมากเลยอ่ะ สุขใจสุขใจอ่ะ ได้ฟังเพลงแล้วสุขใจแล้วคืนเดี๋ยวก็เต้น
นอกจากนี้ทางเขตตลิ่งชันยังได้จัดบริการนวดฝ่าเท้าและนวดตัว ไว้บริการเพื่อความผ่อนคลายสบายตัวแก่ผู้เข้าร่วมงาน ซึ่งนับเป็นกิจกรรมดีๆอีกหนึ่งกิจกรรมที่สำนักงานเขตตลิ่งชันได้จัดขึ้นเพื่อประชาชนทั่วไป และเป็นโครงการที่สอดคล้องกับแผนพัฒนากรุงเทพมหานครระยะ 20 ปี ตามยุทธศาสตร์ที่ 3 มหานครสำหรับทุกคน ทีมข่าว MetroTV รายงาน
ช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งนะครับช่วงหน้ากลับมาติดตามการรายงานสภาพการจราจรครับ